รีวิวบ่อปลา ไม่ใช่ รีวิวถังกรองบ่อปลานะครับนี่อันนี้ถังกรองบ่อปลาขนาด60 ลิตรนะอันนี้เป็นถังกรองสำเร็จรูปนะครับก็จะเป็นแบบน้ำเนี่ยจะเข้าด้านล่างนะครับน้ำเข้าด้านล่างแล้วก็ออกข้างบนอย่างนี้นะครับออกบน2ท่อเข้า1ท่อออก2ท่อจริงๆถังนี้เนี่ยผมใช้มานานมากหลายปีอันนี้ประทับใจมากก็เลยมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ทุกคนได้ดูบ่อปลาก่อนเนี่ยบ่อปลาก็จะเป็นประมาณนี้เป็นบ่อปลาแบบ DIY นะขนาดยาวประมาณ180เซนนะครับกว้าง80เซนลึกประมาณ80เซนนะครับโดยประมาณเนี้ยส่วนตัวม่านน้ำตกเนี้ยก็ DIY เหมือนกันนะก็เท่าที่ได้ครับสวยไม่สวยไม่รู้แต่ผมมองว่ามันสวย <laughs> อ่ะทีนี้มาดูกันนะครับว่า ถังกรองบ่อปลาขนาด60 ลิตรเนี่ยผมใส่วัสดุอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้จะมารีวิวแล้วก็เดี๋ยวมาทำความสะอาดวัสดุบ่อกรองกันเลยนะครับอ่ะเบื้องต้นเดี๋ยวเปิดให้ทุกคนได้ดูเลย นี่นะฮะก็จะเป็นฝาอย่างนี้เลยเนี่ยฝาอย่างนี้อ่ะเริ่มมีความสกปรกแล้วนะครับอันนี้ผมไม่ได้ล้างมาประมาณสัก2 อาทิตย์ได้นะครับเดี๋ยวให้ทุกคนดูข้างในเนี่ยวัสดุกรองก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมติดตั้งถังไว้ด้านนอกก็จะเป็นประมาณนี้แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยขอถอดปลั๊กการใช้งาน ก่อน ชึบอึ๊บ แล้วก็มาปิดวาล์วนะครับปิดวาล์วน้ำเข้านะครับ ประมาณนี้ทีนี้เดี๋ยวให้ทุกคนดูเลยนะครับว่าด้านในผมใส่อะไรไปบ้างชั้นบนสุดเนี่ย ชั้นบนสุดจะเป็น เป็นเปลือกหอย เป็นเปลือกหอยนะครับชั้นบนสุด ชั้นที่2ก็จะเป็นนี่ครับเป็นอวนเก่าอย่างนี้เลย อวนเก่า อวนเก่าผมใส่ไปอันนี้สำเร็จรูปนะเดี๋ยวถ้าใครอยากได้เดี๋ยวผมปักพิกัดไว้ให้นะครับเขาก็มีขายในออนไลน์นะราคาไม่ได้แพงเลยนี่เป็นเขาใส่ถุงมาเป็นอย่างนี้เลยนะครับชั้นที่3นี่จะเป็นกรองละเอียด นี่ชั้นที่3เป็นกรองละเอียดอย่างนี้ นี่นะฮะกรองละเอียดอย่างนี้ ชั้นที่3นะครับ กรองละเอียดแล้วก็ชั้นสุดท้ายนะครับชั้นที่4เป็นฟิลเตอร์เมท เป็นอันนี้หรือเป็นกรองหยาบที่เรารู้จักกันนะครับฟิลเตอร์เมทนี่อย่างนี้เลยฟิลเตอร์เมทนี่ผมใส่ไป2ชั้น ทีนี้ให้ทุกคนดูข้างในเดี๋ยวมาดูข้างในของตัว ถังกรองนะครับอันนี้ก็คือขนาด60 ลิตรนะทุกคน ขนาด60 ลิตรก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็มีขามาให้ด้วยอย่างนี้เดี๋ยวผมจะมาทำความสะอาดตัวถังแล้วก็ตัววัสดุกรองไปเลยละกันนะครับโอเคอ่ะลุย
การล้างวัสดุบ่อกรองนี่ผมก็ทำแบบง่ายๆเลยนะครับเราก็เอาน้ำนี่แหละมาฉีดล้างทำความสะอาดแบบนี้เลยทั้งตัวที่เป็นฟิลเตอร์แมทแล้วก็ตัวที่เป็นเปลือกหอยอะนะเราก็ฉีดให้พวกขี้ปลาเนี่ยมันหลุดออกมาแล้วก็ส่วนที่เป็นอวนเก่าเนี่ยเราก็เอาล้างน้ำสัก 1-2 น้ำให้มันดูสะอาดนิดนึงหรือถ้าใครมีเวลาก็ล้างให้มันสะอาดไปเลยก็ได้นะส่วนน้ำที่ได้เนี่ยแล้วก็เอาไปรดน้ำต้นไม้หรือเอาไปทำอย่างอื่นได้นะหลังจากที่เราทำความสะอาดวัสดุเสร็จเราก็เอามาใส่ถังกรองแบบนี้เลยนะครับเริ่มจากชั้นล่างสุดนี่ก็จะเป็นฟิลเตอร์แมทนะผมใส่ไป2ชิ้นไปเลยแล้วก็ตามด้วยใย กรองละเอียดแล้วก็จัดให้มันดูเข้าที่นิดนึงแล้วก็ตามด้วยชั้นที่3ก็คือเป็นอวนเก่านะเราก็วางให้มันเป็นชั้นๆอย่างนี้แหละอวนเก่าของผมเนี่ยใส่เข้าไป5ลูกนะมันก็พอดีกับถัง60ลิตรตัวนี้พอดีและชั้นสุดท้ายก็คือเปลือกหอยครับทุกคนแล้วก็วางทับบนอย่างนี้เลยเปลือกหอยเนี่ยน้ำหนักมันค่อนข้างเยอะมันสามารถกดให้วัสดุต่างๆเนี่ยมันไม่ลอยเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เปิดปั๊มใช้งานได้เลยครับ
ตัว โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการล้างวัสดุถังกรองบ่อปลานะก็คือจำนวนวัสดุที่ผมใส่ก็ตามคลิปเมื่อกี้เลยนะครับผมใส่อยู่ทั้งหมด4ชั้นนะตามที่เห็นเมื่อขั้นตอนตามเมื่อกี้เลยนะครับมีชั้นที่1 2 3 4นะครับระบบน้ำของถังกรองตัวนี้จะเป็นน้ำเข้าล่างแล้วก็ออกบน2ท่อนะครับท่อที่1เนี่ยผมจะไหลมาลงตรงอันนี้เขาเรียกว่าอะไร แจกันแล้วกัน <laughs> ไหลมาลงตรงแจกัน ไหลมาลงตุ่มนะครับในตุ่มเนี่ยผมก็จะใส่วัสดุกรอง เข้าไปอีกประมาณ2ชั้นนะครับก็คือจะเป็นตัวใยกรองละเอียดเขียวกับละเอียดมากๆขาวอย่างนี้นะฮะ นี่อันนี้ก็คือตัวท่อที่1นะครับส่วนท่อที่2เนี่ยผมก็ต่อจากตรงนี้นะครับท่อที่2ก็ไหลไปตรง ม่านน้ำตกนะครับ เนี่ยไหลมาใส่ตรงม่านน้ำตกม่านน้ำตกตรงนี้เป็น DIY นะทำขึ้นมาเองอาจจะดูไม่ได้สวยงามมากแต่ว่าก็ทำเท่าที่ทำได้ <laughs> ตรงนี้ผมไม่ได้ใส่วัสดุกรองอะไรเลยนะครับก็แค่เอาน้ำจากถังกรองบ่อปลามาลงตรงนี้มาพักไม่เชิงพักหรอกก็คือให้มันไหลให้มันเป็นม่านน้ำนะครับแค่นั้นเองนะครับอันนี้ก็คือเป็นน้ำที่ได้มาจากถังกรองบ่อปลาก็จะไหลมา2จุดอย่างนี้เลยนะครับ ง่ายๆผมทำแบบง่ายๆนะเพราะว่า บ่อปลาของผมมันก็ไม่ได้ไซส์ใหญ่มากนะก็ไม่ถึงตันหรอกนะครับก็ประมาณนี้แล้วก็ส่วนออกซิเจนเนี่ยผมก็เติมตัวที่เป็น เขาเรียกอะไรหัวพ่นเนี่ยหัวเจ็ตพ่นออกซิเจนอย่างนี้นะครับเนี่ยก็จะมีปลายท่อรับอากาศตรงนี้ในบ่อเนี่ยผมใช้ปั๊มโซโบนะรุ่นเดียวกันทั้งหมดเลยโซโบรุ่น WP 5002นะครับ3ตัว2ตัวแรกเดี๋ยวผมใช้ดูดเข้าถังกรองบ่อปลาทั้งหมดเลย2ตัวเนี่ยผมใช้ต่อกับตัว skimmer นะครับกับสะดือบ่อนะครับกับถังกรองบ่อปลาส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยผมใช้สำหรับตัวที่เป็นตัวหัวพ่นออกซิเจนตรงนี้นะครับเนี่ย หรือว่าถ้าใครมีคำแนะนำอะไรดีๆก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับว่า ถ้าอยากให้ประหยัดไฟหรือว่าอะไรประมาณนี้หรือว่าใช้ปั๊มขนาดเท่าไหร่ก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับอันนี้ก็คือคร่าวๆของถังกรองบ่อปลาขนาด60ลิตรนะครับอันนี้ผมประทับใจมากว่าผมใช้มานานมากนะหลายปีมากเนี่ยน่าจะไม่ต่ำกว่า6ปีนะซึ่งมันทนมากๆเลยเนี่ยทุกคนทนมากนะครับวัสดุเขาค่อนข้างดีถ้าใครอยากได้ก็เดี๋ยวผมปักพิกัดไว้ใต้ลิงก์นะครับก็เข้าไปกดเลือก สั่งซื้อหรือว่าซื้อพร้อมวัสดุกรองเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวผมปักไว้ให้นะสำหรับคลิปนี้ก็มาแชร์นะครับมาแชร์ไอเดียนะครับในการ ดูแลบ่อปลาของเราแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้ครับผม เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ